นี่จ้า อันนี้คือขนม โอชิน แล้วก็อ่าคือจริงๆอ่ะขนมเนี้ยเป็นอะไรที่ อร่อยมากเลยนะ มันจะเป็นไส้ขนมปังนมสด ขนมปังเขาจะนุ่มมาก คือเคยกินครั้งแรกอ่ะ เหมือนเขาขายอยู่ที่ อ่าเชียงใหม่เนาะ เหมือนเราซื้อที่เชียงใหม่นะ จะจะได้ปะครับ จำไม่ได้ จำได้ปะ
ไม่ได้
แล้วก็ตอนนี้พอดีว่าเรามาที่หน้าเนาะ เราก็เลย แวะซื้อ ทุกทีก็แวะซื้อทุกทีแหละ แต่เดี๋ยวครั้งนี้จะเอามาเปิดกล่องให้ดู เดี๋ยวเปิดกล่องนะ ฉันถือนิ่งๆ เฮ้ยเจ้าฟูเจ้าฟู โอเค แล้วก็ อุ้ยมันหอมมากเลยอ่ะอุ้ยเจ้าฟูเจ้าฟูหอมมาก เจ้าฟูนี่ไงเจ้าฟูว้าย เดี๋ยวถือไหมนะ
จะกินเลย
อันนี้เรากินหมดไปหนึ่งกล่องแล้วนี่ให้ดูหลักฐานอ่ะ ก็นี่นะมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ขนมปังมันนิ่มมากนี่ ออกมาเป็นอย่างนี้ ก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ก็จะนิ่มๆนิ่มๆมันนิ่มมาก แล้วก็นี่นะ จะเป็นกลมๆก็จะมีไส้ ครีมอยู่ข้างใน นี่ก็อย่างนี้ กินดูนะ เฮ้ยมีคนหิวอ่ะ มีคนหิวอยู่หลังกล้อง <laughs> เป็นท่าไม่หิวอ่ะ เอาปะ เดี๋ยวแม่ให้ อืม อืมอร่อยมาก ทั้งหอมนมแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยขนมปังนิ่มมาก เดี๋ยวจะแหกให้ดูนะเห็นไหมเฮ้อ อืม จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยไส้มันปูดไหมเห็นไหม โอ้ยมีคนแบบฟินอ่ะหืม โห อืม อร่อยมาก อืม อร่อยสุด อืม อร่อย อืม โอชินโอชิน แม่ เจนเทิร์นเจนเทิร์นเจนเทิร์นกินอันนี้ก่อน อ่ะชิมดิ เฮ้ยอร่อยปะ
ไม่โดนเลย
ฮะ
ไม่โดน
จริงเหรอเอาอีกคำนี้อีกคำนี้อีกคำนี้
ยังมีขนาด เราโดนแล้วเรารู้สึกโดนนะ
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเคี้ยวอีกทีดิไหนไหนดูไส้โอ้ยอย่างงี้เหรออ่ะอ่ะอีกทีดิ
อืมอืม
ใส่คำนี้
อืมอืมอืม
โอ้ยเป็นไง ฟินปะหอมเนาะหอมนมเนาะ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
อืม
อร่อยมาก
อืม
โอชินเธอดิ
เอาจิ้น
นี่มันกิ้งกิ้งไปหมดในนั้นแล้วล่ะ
อร่อย
อร่อยมากแค่ไหน
อร่อยสุดๆเลยครับ
ขนมปังนิ่มไหมครับ
นิ่มมากครับ
แล้วมันหอมเป็นกลิ่นอะไร
หอมกลิ่นเหมือนนมฮอกไกโดอ่ะ
หรออร่อยมากก็มันคือขนมปังนมสดอะลูก
อร่อย อ้าวอืม
โอ้โหฟินขนมปังนุ่มมากเลยนะ ลาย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 บ๊ายบาย
บาย